หน่วยงานที่รับความช่วยเหลือ NGO ทั้งหลาย ที่ยืนอยู่สายสหรัฐในประเทศไทยนี่ก็ หัวขมำกันเป็นแถวครับตอนนี้ ตัดเงินช่วยเหลือไม่พอ ยังสั่งยกเลิกสำนักงานองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศ หรือ USAID ตัดเงินช่วยเหลือ ประเทศต่างๆที่สหรัฐเคยช่วย เหลือไว้แค่สองประเทศ คือ อิสราเอล กับอียิปต์ หน่วยงานที่รับความช่วยเหลือ NGO ทั้งหลาย ที่ยืนอยู่สายสหรัฐในประเทศไทยนี่ก็ หัวขมำกันเป็นแถวครับตอนนี้ ตัดเงินช่วยเหลือไม่พอ ยังสั่งยกเลิกสำนักงานองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศ หรือ USAID ที่ถูกกล่าวหา จากผู้นำ รัฐบาลของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าเป็นองค์กรก่อการร้ายของสหรัฐอเมริกาเนี่ย องค์การเพื่อการพัฒนา ระหว่างประเทศ ท่านทั้งหลายครับ ก็คือหน่วยงานที่เข้าไปสนับสนุนให้เกิดการเคลื่อนไหวสร้างสัมพันธ์กับภาคประชาชนภาคเอกชนพูดง่ายๆก็คือบ่อเงินบ่อทองของ NGO ทั้งหลายก็คือ USAID นี่แหละครับ หรือนักวิชาการที่เป็นสายสหรัฐอเมริกาสายตะวันตกก็จะรับเงินช่วยเหลือจาก USAID นี่แหละ เมื่อประธานาธิบดีทรัมป์ มีคำสั่ง ยกเลิก สำนักงาน USAID และให้คน ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานนี้ เข้าไปรายงานตัวที่สหรัฐอเมริกาภายใน สามสิบ วัน แล้วก็มอบหน่วยงาน USAID ให้อยู่ภายใต้การกำกับ ของ เลขาธิการแห่งรัฐหรือถ้าเป็นภาษาเราก็คือ รัฐมนตรีต่างประเทศ เลขาธิการแห่งรัฐก็คือ Secretary of State รัฐมนตรีต่างประเทศครับ มากำกับดูแล USAID แทน นี่คือการ ปฏิวัติ เรียกว่าปฏิวัตินโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา นอกจากนั้นแล้วยัง ออกคำสั่งให้ เจ้าหน้าที่ สำนักข่าวกองกลางหรือ Central Intelligence Agency ที่เรารู้จักกันในนาม ซี ไอ เอ เนี่ย รีไทร์กันเป็นแถวแล้วก็ปรับกระบวนใหม่ ทั้งหมด วัตถุประสงค์ที่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำนั่นหมายถึงการสร้างความเข้มแข็งยิ่งใหญ่ ของสหรัฐอเมริกาในแนวทางของทรัมป์ เป้าหมายของทรัมป์อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ตะวันออกกลาง เป้าหมายของทรัมป์อยู่ที่ตะวันออกกลางทำไมทรัมป์ จึงเล็งไปที่ตะวันออกกลางเพราะตะวันออกกลางคือเงิน เงินจากไหนครับเงินจากการขายน้ำมันขายพลังงานขายก๊าซนี่นะ นโยบายของทรัมป์มันจะได้ล้อกันมาไงครับ ตั้งแต่การไม่เข้าร่วม เป็นภาคีป้องกันโลกร้อนถอนตัวเลยสหรัฐอเมริกาไม่สนแล้วไอ้พลังงานสะอาดไม่สนแล้วพลังงานสีเขียวสีอะไรต่างๆเนี่ยทรัมป์สนใจพลังงานจากฟอสซิลสนใจเรื่องน้ำมันสนใจเรื่องก๊าซ แล้วก็บีบให้ ตะวันออกกลางลดราคาน้ำมันลง จุดโฟกัสของรัฐบาลนายโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาคือตะวันออกกลางและเงื่อนไขที่เขายังช่วยเหลือสองประเทศก็คือหนึ่ง อิสราเอลวันนี้นายกรัฐมนตรี เนทันยาฮู ก็ เห็นแล้วครับว่าสนิทสนมกับนายทรัมป์ขนาดไหนขนาด เนทันยาฮูนั่งนายทรัมป์ก็เลื่อนโลกเลื่อนเก้าอี้ไปให้ ก็เป็นการ อย่าถือว่าเป็นการเสียศักดิ์ศรีประเทศไม่ใช่นะครับหมายถึงว่านายทรัมป์เนี่ย แสดงออกให้เห็นชัดว่าคอยดูแลและปกป้องอิสราเอล และประเทศที่สองก็คืออียิปต์ อียิปต์วันนี้ประธานาธิบดีชีชี อดีตผู้นำการรัฐประหารวันนี้มาเป็นประธานาธิบดีแต่มาจากการเลือกตั้งนะครับ ก็เป็นสายตรงของ สหรัฐอเมริกา ในตะวันออกกลางคนที่มีกำลังรบ ที่เหนือชั้นที่สุด ก็สองประเทศนี้แหละครับ หนึ่ง อิสราเอล สองอียิปต์ ซึ่งทั้งอียิปต์และอิสราเอลนั้นมี การเมืองที่อยู่ตรงข้ามกับอิหร่าน วันนี้ซีเรียล่มสลายแล้ว ตัวแทนของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางอีกประเทศหนึ่งก็คือกาตาร์ก็เริ่มสร้างสัมพันธ์กับผู้นำใหม่ ของซีเรีย ท่านทั้งหลายครับ ก็เห็น ภาพปรากฏชัดเจนว่า ยุทธศาสตร์ของสหรัฐ ก็จะมุ่งหน้าไปสู่ ตะวันออกกลาง ทั้งทุบ ทั้งก่อเหตุ ทั้งรีดเอาเงิน ทำไมนายทรัมป์จะไม่รู้ครับ เพราะนายทรัมป์เป็นนักธุรกิจ อยู่ที่นิวยอร์ก นิวยอร์กก็คือกลุ่มที่เป็น deep state กลุ่มหนึ่งของสหรัฐอเมริกาก็คือตลาดเงินตลาดหุ้น ตลาดทุน นิวยอร์กมีผู้ที่ดูแลเรื่องเงินก็เป็นชาวยิว ซึ่งก็คือญาติพี่น้องของอิสราเอล ที่เขาชอบเรียกกันว่าไซออนิสต์นี่คือกลุ่ม Deep State กลุ่มหนึ่ง